สวัสดีครับผม Mr Vray gadget And Review นะครับดวงตาถือว่าเป็นอวัยวะส่วนสำคัญของร่างกายครับที่ทำงานหนักที่สุดครับว่ากันว่า 70-80% ของการรับรู้และก็เรียนรู้ของมนุษย์เราเนี่ยมาจากการมองเห็นทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับการเล่นมือถือที่ใช้เวลานานๆบางครั้งอาจมีอาการปวดหัวมีอาการไมเกรนนอนหลับยากเครียดสะสมสายตาล้าพร่ามัวเกิดขึ้นตามมาด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วครับดวงตาของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการดูแลและทนุถนอมเป็นพิเศษและวันนี้ผมขอนำเสนออุปกรณ์ที่จะดูแลสายตาของท่านนะครับพร้อมกับให้ความผ่อนคลายไปในตัวได้ด้วยนั่นเองสำหรับ Breo รุ่น iSeeM ตัวนี้ครับเป็นเครื่องนวดตาแบบพกพาระดับพรีเมียมครับที่เราสามารถพกความผ่อนคลายเนี่ยไปได้ทุกที่เลยนะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักครับความพิเศษของเจ้า Breo iSeeM ตัวนี้กันแบบละเอียดกันดีกว่าครับ ครับโอเค กล่องอยู่ในมือผมแล้วนะครับ เปิดมาภายในกล่องนะ ก็จะพบกับตัวเครื่อง Breo รุ่น iSeeM นะครับ ดีไซน์ดูทันสมัยมากเลยครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากเลยนะ น้ำหนักเบาครับ ไม่หนักนะ น้ำหนักถือว่าเบาใช้ได้เลยนะครับ การพกพาเนี่ยเราใส่คล้องไว้ที่คอก็ได้นะ หรือว่าจะเก็บใส่ถุงก็ได้นะครับ ซึ่งภายในกล่องเขามีถุงแถมมาให้ด้วยนะ 1 อันครับ เวลาเก็บเจ้า Breo iSeeM เข้าไปก็แบบง่ายๆได้เลยนี่พกพาไปนั่นไปนี่นะได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็นสาย micro USB นะครับ ชาร์จกับ power bank หรือใช้กับพวกหัวชาร์จมือถือเนี่ยได้เลยนะครับ เจ้า Breo รุ่น iSeeM ตัวนี้นะครับ เคลมว่าชาร์จ 1 ครั้งนะ ใช้ได้นานถึง 2 สัปดาห์เลย โอ้ยถือว่านานมากๆนะ แบตอึดมากๆครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกคู่มือการใช้งานต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของวัสดุนะครับ ถือว่าเป็นวัสดุเกรดพรีเมียมด้วยนะครับ ตัวของ body จะเป็นใยผ้าเกรดสูงชั้นดีนะครับ แล้วก็ตัวบริเวณด้านในนะ ตัว cover ไปที่ดวงตาของเราเนี่ยทำมาจากหนัง PU เกรดสูงด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวปุ่มบริเวณด้านข้างครับ เป็นแบบซิลิโคนนั่นเองนะครับ เรื่องของการดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่า มีความทันสมัยแล้วก็มีความ modern มากๆเลยนะครับสวมใส่อยู่ใครมองไม่ออกเนี่ยนึกว่าใส่แว่นตา 3D อยู่นะครับเหมือนแว่นตา 3D มากเลยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำการใส่เจ้า Breo iSeeM ตัวนี้และลองทำการนวดจริงๆกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยให้ความผ่อนคลายอย่างไรบ้างรวมไปถึงการต่อแอปพลิเคชันให้ชมกันด้วยครับ ก็อันดับแรกนะจะใช้โดยที่ยังไม่ได้ต่อแอปพลิเคชันก่อนนะครับก็คือเราสามารถใช้เพียวๆเลยผ่านเจ้าตัวเครื่องตรงนี้ได้นะครับซึ่งการใช้งานเนี่ยไม่ซับซ้อนครับใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการใส่ก็นี่ครับเขาจะเป็นยางยืดนะสวมเข้าไปอย่างแบบนี้ได้เลยแล้วก็หากว่ารู้สึกว่ามันคับเกินไปเนี่ยตัวของสายบริเวณด้านหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับระดับแล้วก็ปรับตำแหน่งได้นะครับอ่ะโอเคเมื่อเราใส่ไปแล้วนะเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาจะ cover นะบริเวณรอบดวงตาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับปุ่มมันจะอยู่บริเวณด้านข้างนะครับนี่เห็นไหม กดค้างไว้ทีนึงนะครับ โอเค ทำการกดเปลี่ยนโหมดก็กด1ครั้งกดไปที่โหมด soft ก่อนก็ได้นะครับโหมด soft ก็จะไม่มี แรงดันแบบ 3D นะจะเป็นการประคบร้อนนะครับบริเวณรอบดวงตานะครับซึ่งตอนนี้นะผมจะมีความรู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นครับบริเวณที่เป็นแบบรอบดวงตาของเราครับอันนี้น่าจะเหมาะครับสำหรับท่านที่ต้องการความผ่อนคลายนะอาจจะทำงานมาทั้งวันนะต้องการที่จะ ผ่อนคลายสายตาลดความเมื่อยล้าโหมด soft ถือว่าเหมาะเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็จะเข้ามาสู่โหมด medium นะครับตอนนี้ก็รู้สึกนะเหมือนมีคนมานวดให้บริเวณรอบๆดวงตารวมไปถึงมีการ cover ให้เนี่ยตรงบริเวณตรงขมับให้ด้วยนะครับ ความแรงของการกดเนี่ยจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับอันนี้สำหรับท่านที่เป็นไมเกรนนะรวมไปถึงท่านที่ต้องการที่จะผ่อนคลายคลายเครียดจากการทำงานที่หนักมาทั้งวันครับโหมด medium ถือว่าโอเคนะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ไปกันที่โหมด hard ครับผมกดอีกครั้งหนึ่ง โหมด hard มันจะไม่มีการประคบร้อนให้นะโหมด hard จะเป็นการปรับแรงดันแล้วก็การนวดบริเวณขมับแล้วก็บริเวณรอบดวงตาให้เพียงเท่านั้นนะครับโอเคผ่อนคลายมากการใช้งานก็น่าจะประมาณนี้ครับผมถือว่าใช้งานได้ไม่ยากเลยนะครับผมปิดเครื่องก่อนนะกดค้างไว้นะครับ มา <sighs> มันช่างผ่อนคลายดีจัง <laughs> การใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะกดเปิดเครื่องกดเปลี่ยนโหมดแล้วก็ได้การนวดแบบผ่อนคลายแบบอัตโนมัตินะครับชิลๆเลยสบายๆนะครับอ่ะต่อไปเราไปดูเรื่องของการต่อแอปพลิเคชันกันดีกว่าครับตัว Breo iSeeM ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันในการทำงานที่ชื่อว่า Breo นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ได้เลย โอเคในส่วนนี้เรามาเชื่อมต่อ Breo iSeeM เข้ากับแอปพลิเคชันกันดีกว่านะครับอันดับแรกเปิดเครื่อง นวดก่อนนะครับ โอเค เปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปคือการเปิดไปยังตัวแอปพลิเคชัน breo นะครับ แล้วก็กดตรงคำว่า Connect ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือหากว่าใครยังไม่ขึ้น Connect ตรงนี้เนี่ย ให้กดตรงคำว่า Add Device ก็ได้นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาว่า iSeeM นะครับ กด Connect รอสักพักหนึ่งนะครับอ่ะ พอถึงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีข้อความขึ้นมาแจ้งเตือนนะ ก็คือว่าเขาแนะนำนะ ในเรื่องของการ เชื่อมต่อที่ถูกต้องเนี่ยควรที่จะไปเชื่อมต่อหน้า Setting ที่เป็นหน้าเชื่อมต่อบลูทูธโดยตรงของตัวเครื่องโทรศัพท์ก่อนนะครับ กด Confirm ตรงนี้นะ เสร็จแล้ว กดไปตรงนี้ครับ การตั้งค่าแล้วก็ตรงบลูทูธนะครับ เลือก iSeeM นะครับผม กด Connect ได้เลย อ่ะโอเค มีเสียงสัญญาณขึ้นนะครับว่าทำการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้กลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับผม กด Connect เหมือนเดิมครับ เมื่อทุกอย่างทำถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราก็จะมาหน้าแรกของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยเขาจะแสดงสถานะนะ อันดับแรกเนี่ยเป็นเรื่องของ preset mode ครับ preset mode คือโหมด default นะที่ตัวเครื่องเขาตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถควบคุมการทำงานเนี่ยผ่านตัวหน้าจอตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดอะไรมันก็จะเปลี่ยนไฟสถานะบนตัวเครื่องก็จะเปลี่ยนตามนะครับ โหมด medium เห็นไหมครับ กดหยุด กดเปลี่ยนเป็นโหมด hard อีกโหมดหนึ่งนะครับเป็น custom mode นะ โหมดนี้เราสามารถที่จะ custom ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถี่ในการนวดนะครับ ค่าของอุณหภูมินะ การประคบร้อนนะครับ แล้วก็แรงดันนะครับ ที่เป็นแรงดันของการนวดแบบ 3D รวมไปถึงการตั้งเวลาได้ด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ลองไปตั้งค่ากันดูนะ ชอบแบบไหนก็ลอง set up กันได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้ทั้งสิ้นเนี่ย3โหมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เบื้องต้นนะ ตัวของ Breo iSeeM เนี่ยเขามีเรื่องของการฟังเพลงผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีลำโพงขนาดเล็กนะ อยู่บริเวณด้านในนะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเราใส่ฟังเพลงอยู่ได้ด้วยนั่นเองนะครับ การเล่นเพลงนะเขาจะมีเพลงที่เป็นเพลง built-in ของตัวเครื่องนะครับ มาให้ กดเร่งเสียงก็กดผ่านมือตัวของโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เขามีมาให้ 3 เพลงนะครับ อารมณ์ก็จะเป็นเพลงแบบ relax ผ่อนคลายผ่อนคลายประมาณนี้นะครับ ก็เพลงที่ 3 โอ้ล่องลอยนวดด้วยความผ่อนคลายแล้วก็มีเพลงมาให้ฟังเป็นแบบ relax ด้วยนะครับแจ่มมากๆนะฮะ นอกเหนือจากเพลงที่เป็นเพลงแบบ built-in ในตัวแอปพลิเคชันแล้วนะเราสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันพวก Spotify YouTube แล้วก็พวก Apple Play Media Player เนี่ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเสียงมันก็จะไปออกที่ตัวของเจ้าลำโพงในตัวของ Breo iSeeM ตัวนี้นะครับ กดเบาเสียงก็กดผ่านตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเสียงที่ได้จากตัวของเจ้า Breo iSeeM นะครับ ประมาณนี้สำหรับ part ของการใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันครับใช้งานง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ โอเคก็ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องนวดแบบพกพาระดับพรีเมียมครับที่ให้ความผ่อนคลายเนี่ยไปกับคุณได้ทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปเที่ยวนะครับไปพักผ่อนในวันหยุดต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะพกเจ้า Breo iSeeM ตัวนี้ติดตัวไปได้ทุกทริปอย่างไม่เกะกะเลยทีเดียวนะครับในระหว่างที่ไปท่องเที่ยวนะเราเดินทางไปบางทีอาจจะเกิดความเมื่อยล้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถใช้เจ้าเครื่อง Breo iSeeM ตัวนี้สร้างความผ่อนคลายให้กับดวงตาของเราได้นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเครื่องนวดขนาดพกพาครับที่ให้ความผ่อนคลายไปกับคุณได้ทุกที่ตามสโลแกนจริงๆเลยครับ Breo นะครับแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องนวดโดยเฉพาะเลยนะครับโดยเขาเนี่ยจะมีเครื่องนวดเนี่ยอยู่ประมาณ 8 กลุ่มด้วยกันนะครับตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะซึ่งถือว่าครอบคลุมทั่วทั้งร่างกายเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวแบรนด์ Breo นั้นเราสามารถที่จะเข้าไปทดลองสินค้าได้นะครับตัว Breo เนี่ยเขาจะมีหน้าร้านอยู่ หลายสาขาเลยนะครับอาทิเช่นที่ห้างพารากอนนะครับ The Emporium ไอคอนสยามนะครับสยาม Discovery Studio 7 Banana แล้วก็ Beyond รวมไปถึง B-Play ด้วยนะครับใครสะดวกที่ไหนนะลองแวะไปทดสอบทดลองใช้กันดูได้เลยครับและนอกเหนือจากการไปทดลองใช้ที่หน้าร้านแล้วนะครับผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ให้ใต้โพสต์นี้เลยครับผมทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นของ LineShop นะครับ Lazada รวมไปถึง Shopee ด้วยนะครับเลือกช็อปกันได้ตามใจชอบเลยครับ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ